ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นออนไลน์เหมือนเดิมนะครับผม คือถ้าผมชนะผมก็เล่นต่อ แต่ถ้าผมแพ้ตั้งแต่เกมแรกคลิปนี้มันก็จะสั้นหน่อยนะครับผมนะก่อนที่ผมจะไปเข้าเกมนะครับ ผมขอพูดเรื่องน้อยใจของผมเองนะครับผมขอบ่นหน่อยนะครับก็คือ ผมแข่งกับเพื่อนๆเนี่ยนี่แหละครับทุยผมแข่งกับเพื่อนๆนะครับ จริงๆแล้วอ่ะแข่งเสร็จอ่ะแพ้หรือชนะ ผมอ่ะจะขอบคุณทุกคนทุกครั้งเลยนะครับ เอ้ยจะบอกว่าทุกครั้งไม่ได้บางครั้ง ผมไม่ว่างบางทีผมก็ไม่ได้เข้าแชทนะครับ คือแข่งเสร็จ ก็มีการขอบคุณครับ ขอบคุณครับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นผมแพ้หรือว่าผมชนะ ผมก็ขอบคุณครับตลอด น้อยครั้งมากที่ผมจะไม่ขอบคุณนะครับ แต่พักหลังๆนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจผมไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า ไม่ใช่แค่คนเดียวนะ หลายคนเลย ที่มันเจ็บใจที่มันน่าน้อยใจสุดๆ ก็คือคนที่รู้จักคือแบบว่าไม่ได้รู้จักสนิทนะหมายถึงว่าเราเล่นกันมานานนะครับ ก็รู้จักไอ้กันน่ะพูดง่ายๆเมื่อก่อนไม่เคยมีปัญหาแพ้หรือชนะก็ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแล้วกดหัวใจให้ข้อความนั้นนะครับ แต่พักหลังๆนี่ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่า ไม่ว่าผมชนะ เอาอย่างผมชนะ วันนี้ผมก็เล่นอยู่ประมาณ 2-3 คนนี่แหละ ผมก็ขอบคุณครับ แต่ว่าเขาไม่ขอบคุณครับ กลับคืนมาคือเขาอ่านแต่ไม่ตอบ บางคนก็กดหัวใจให้ แสดงว่ารับรู้อะไรอย่างนี้ แต่คนที่อ่านไม่ตอบ ผมก็คนแรกๆผมก็ไม่เอะใจ เออเขาคงไม่ว่างแล้วแหละ แล้วพอคนที่สองคนที่สามมา อ่านแต่ไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ย คือแบบไอ้เราก็น้อยใจกูไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจหรือเปล่าวะ ไม่ว่าจะเป็นผมแพ้ ไม่ว่าผมชนะ ผมก็ขอบคุณครับตลอดนะ ไอ้เรื่องขอบคุณครับเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วก็ไม่มีกฎที่จะต้องมาขอบคุณครับกันนะครับ มันขึ้นอยู่ที่แบบเรื่องมารยาทนิดนึงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ด่าใครนะ คนที่ไม่ได้ขอบคุณผมนะ ผมไม่ได้ด่าใคร ผมแค่รู้สึกน้อยใจเฉยๆว่าเราก็เล่นกันมานานหลายคนนะ เราก็เล่นกันมานาน ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ขอบคุณครับ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอะมิตรภาพอะมิตรภาพนะครับผมก็อยากได้มิตรภาพกับเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันนะครับ แต่พักหลังๆเนี่ย ผมรู้สึกว่า เพื่อนหลายคนไม่ค่อย รู้สึกว่า เหมือนเขาไม่ค่อยพอใจผมอะเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่เข้าใจ เป็นเพราะผมชนะเขาเหรอ ผมว่ามันก็ไม่น่าใช่นะ เพราะว่าผมชนะได้แต่ละคนเนี่ย มันไม่ใช่ว่าผมจะชนะตลอดนะครับ ไม่ใช่ว่าชนะทุกคนด้วย คือ ผมก็ไม่อยากให้มันพูดเป็นเยืดเยื้อกว่านี้เนาะ กลัวมันดราม่ากันนะครับ ก็พูดง่ายๆ ผมออกมาพูดง่ายๆ คือ ผมน้อยใจนะ เพื่อนๆในกลุ่ม เวลาผมแพ้หรือชนะ ผมขอบคุณแทบจะทุกคนนะ ช่างมันเถอะ เอามาเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมว่าแม่งมีดราม่าแน่เลย ก็เริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ จริงๆผมอยากไลฟ์สดใน YouTube นะ แต่ผมทำไม่เป็นอะทำไม่ได้ ผมก็เลยต้องมา โอ้โห สีเสื้อเหมือนกันเป๊ะเลยว่ะ โอ้โห ตายแล้ว สีเสื้อเหมือนกันเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันหน่วงๆไงไม่รู้อ่ะ เป็นเพราะผมอัดคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฟึบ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  ลูกนี้ก็เรียบร้อยสิครับ เปิดได้สวยครับ เปิดได้สวย อันนี้ผมยังไม่ขอดูภาพช้านะครับ เพราะว่า ผมกลัวมันกวนตีนคืนนะครับ แต่ถ้ามันดูภาพช้าผมก็จะดูเหมือนกันนะ นี่แหละเพื่อนๆที่ผมไม่ค่อยดูภาพช้าก็เพราะอย่างนี้แหละ แต่ถ้าผมเจอใคร กวนตีนนะ ผมก็จะดูเหมือนกันนะครับ ฟืบจังหวะนี้ยังไง โอ้โห หลุดว่ะ เอาไงดี ฟืบ ผมหมุนอนาล็อกนะเพื่อนๆเมื่อกี้เห็นไหมโอ้โหวิ่งไม่ถึงว่ะ วิธีการส่งนะครับผมมัน มีหลายแบบนะ แต่ส่วนมากผมจะหมุนอนาล็อกนะ ถ้าใครมองทันนะฟืบฟืบ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ 2-0 ครับ โอ้โห เริ่มต้นได้ดีว่ะ สงสัยเกมนี้เราชนะแน่นอนนะครับ สงสัยจะได้ถ่ายคลิปไปยาวๆแล้วนะเนี่ย เพิ่ม ชนะเล่นต่อนะครับ ถ้าแพ้ก็คือจบคลิปนะครับผม ปึ๊บคืนกลับหลังก่อน ปึ๊บฟึบปึ๊บ หลุดไหมลูกนี้ หลุดไหม ฟึบหมุนอนาล็อกหนึ่งครั้งเห็นไหม อันนี้ผมจะขอดูภาพช้านะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะเมื่อกี้ผม เนี่ยวิ่งขึ้นมาผมเห็นโรนลโดวิ่งสอดมาทางนี้ผมหมุนอนาล็อกหนึ่งครั้งเห็นไหมมันจะยึกยักนิดนึงก่อนส่ง นี่คือข้อดีของการหมุนอนาล็อกส่งนะครับ เขา stop ว่ะ ยังไงครับเนี่ย เปลี่ยนแผนหรือออก เฮ้ย น่าจะเปลี่ยนแผนนะครับ เสื้อสีแดงเหมือนกันเลย แต่ยังดีเนี่ยทุยแต่ยังดีนะ ไอเขาใส่กางเกงขาวนะ เฮ้ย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  อย่าเล่นหน้าประตูตัวเองนะครับ หมุนหลอกปึ๊บปึ๊บ เทคนิคหมุนตัวก็ยังใช้ได้ผลนะ เออ นึกว่าจะหลุด ปุ๊บหมุนอะไรโอ้โหโรนัลโดวิ่งไปคนละทางนะครับ ผมนึกว่าจะวิ่งสอดขึ้นข้างหน้านะ วิ่งกลับหลังเฉย เพื่อนๆสังเกตไหม เดี๋ยวนี้อ่ะ เราเลี้ยงบอลมาตามช่องใช่ไหม แทนที่มันจะไปตามช่อง แม่งวิ่งกลับหลังเฉยเลย ทำให้เราจ่ายบอลพลาดนะครับ แหม เอาเร็วๆสิครับลูกพี่ มาเจอลูกสูตรหน่อยเว้ย
Well, it's 3-0. Surely no chance for a comeback for the losing team. Modric.
ปึ๊บ อย่าบอกนะว่าหลุดเดี่ยวอีกแล้วนะครับ โอ้โห ยิงนิ่มเลยนะครับ โดนตีไข่แตกแล้วนะ ผมว่าแล้วมันต้องหลุด
Should give him the confidence to grab more. Lovely
ปึ๊บ ปึ๊บ
That's out for
ผมก็หลุดเหมือนกัน แต่ว่ามันมีตัวมาซ้อนนะครับ
You one will take to the
ทำยังไงถึงจะมีตัวมาซ้อนวะ
Maybe this taker can do something different. New taker will stand over this.
ปื๊อลูกเตะมุมลูกนี้ว่ายังงานก็เรียบร้อยสิครับ 4-1ครับ โรนัลโดนะครับ
Opposition can't cope with him.
มาลุยต่อนะครับ เขาก็ไม่ยอมออกนะ ถ้าเราออกจากเกมเลยมันจะเสียค่าพลังนะครับ
Neymar.
พลังเราจะลดลงนะ เฮ้ยลูกนี้ว่าเรียบร้อยแน่เลยอะ
Pulls the trigger.
ดีนะยิงไม่ตรงกรอบนะครับ
And the manager's making a change here.
โอ้โหหยุดสต็อปบ่อยเหลือเกิน ผมลืมเปลี่ยน เปลี่ยนละ โอ้โหเร็วๆสิครับลูกพี่ ช้าจังเลยอะ
Big changes are afoot. Three subs Coming on.
โอ้โหพลาดครับผมพลาดนะเมื่อกี้นะ
The assistant points his flag.
ไม่จริงๆเลยเชียวระดับนี้ยังพลาดได้ ปึ๊บ
He's put some power behind it.
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหมุนอนาล็อกนะครับหมุนอนาล็อก
It's Ronaldo.
เปิดข้ามไปฝั่งนู้นปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ลูกนี้ยังไง
Be a corner. Manager's changing it.
ได้ลูกตีมุมอีกแล้วครับ
He's trying a different tactical approach.
จัดวางตำแหน่งให้เดียวกดลูกนี้ก็
Swung into
มงไม่ถึง โอ้ยลูกนี้หลุดว่ะ เขาโต้กลับเร็วนะ
It's Messi with the ball. And they could be in trouble here.
โอ้โห
All that's left is to beat the keeper.
มันไปเปลี่ยนตัววิ่งเฉยเลยอ่ะ
Finish.
ไม่เข้าใจเลย
Starting to look frustrated.
จริงๆเมื่อกี้ผมวิ่งตามอยู่ดีนะอยู่ๆมันก็ไปเปลี่ยนตัวอื่นเฉยเลย
What a brilliant
แล้วทำให้เราหยุดวิ่งนะครับ
And with the defender now.
น่าเบื่อว่ะแบบนี้
Well cut out.
จะโดนตีเสมอได้ง่ายๆนะเนี่ย
Cancelo.
ล้ำหน้าเป้าอีทิศ
Denied by the post.
เกือบโดนยิงว่ะ เพราะอยู่ๆก็ครองเกมไม่ได้เฉยเลย
They need to defend well here. Is this the moment?
ดีนะมันยิงออกนะครับ
But it's into the side netting.
ไปตั้งสติตั้งสติ อยู่ๆเกมก็รวนนะครับ
Great pass.
ระดับผมแล้วไม่มีถ่วงเวลาแน่นอนครับบุกเต็มที่ครับ บุกจนหมดเวลา
No pressure here. They're firmly in control.
นี่ครับหมุนอนาล็อกครับ หลุดสิครับแบบนี้ ก็เรียบร้อยครับ5-2ครับ มันก็น่าจะออกตั้งนานแล้ว
It's low and accurate into the bottom corner. A real
เกมแรกผ่านไปครับต่อไปนัดที่2นะ เตรียมความพร้อมลุยแป๊บนึง อันนี้มันเปิดตอนไหนอีก18ชั่วโมง ไปครับออนไลน์ต่อเลย เกมนี้เป็นเกมที่2นะครับ
Welcome to this Dream League live game. Two teams are going head to head.
เจอคนไทยด้วยกันนะครับเดี๋ยวขอปรับแผนก่อนนะ
Goes up as we start the match.
เกมที่2จะผ่านไหม
He's knocked it long.
เฮ้ยมันใช้เทคนิคนี้ว่ะ
Neymar.
ฟืบยังไงลูกนี้ปึ๊บหลุดว่าแล้วต้องหลุดนะครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยสิครับ1-0ครับ
And the deadlock's broken. How will the other team respond?
เมสซี่ยิงอีกแล้วนะครับ
Cancelo.
เฮ้ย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 ทำไมทำอย่างนั้น
He dribbles
เกือบนะครับ เกือบ
Keeper blocks the shot.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Oh, shocking challenge.
เฮ้ย โดนใบแดงครับ
And he sees red. He's managed to
เราได้เปรียบแล้วนะ
ways with it.
ตัวผู้เล่นเราเยอะกว่านะครับ ฟืบ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ
Could be in trouble here. All that's left is to beat
2-0ครับ
That goal, his second of the match.
เจอลูกสูตรเข้าไปนะครับ ลูกสูตรนะครับที่ผมเคยสอนที่ผมเคยแนะนำให้เพื่อนๆนะ เพื่อนๆลองไปฝึกเล่นดูนะครับ พอฝึกเสร็จแล้วอ่ะมาเล่นออนไลน์รับรองว่า คุ้มแน่นอนครับเพื่อน
He showed a bit too much to the opposition
ๆเอาไว้ไต่แรงอย่างดีเลยแหละ
Passing the ball
กดผิดกดถูกเว้ย
well.
อ้าวหัวร้อนเฉยนะครับ ถึงกับเสียบผมเลยนะ
Feel that in the morning.
หัวร้อนแบบนี้ได้ดี
Salah. Missed challenge there.
ปึ๊บ หัวร้อนเหรอ หัวร้อนเหรอ
This is crisp passing.
เฮ้ย
Great dribbling.
เฮ้ย
Benzema.
เรียบร้อยครับโดนยิง
Well, he decided to try his luck from a long way out there, but he connected so sweetly, and the goalkeeper didn't have a prayer.
ไม่น่า ประมาทมันเลย เฮ้ย มันเล่นแรงว่ะ มันเสียบเราอย่างเดียวเลยอะ
Ederson picks it up.
เล่นแรงเหรอ เดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวเจอกัน
Well cut out.
อันแน่ อยู่ๆก็ล้ม อันแน่
Here's Ronaldo.
อันแน่
Casemiro with a run.
อย่างฮานะครับ
What a chance. Good defending there. And it's opened up.
ล้ำหน้านะครับ
There,
นิดเดียวเอง
flag, it was clearly offside.
แม่เจอเสียบทั้งเกมเลยมั้งเนี่ย
We're into time added on now.
เรียบร้อยครับ โดนตีเสมอครับ
And he's clear of the defence, but
โอ้โห
struck back and a
ไม่น่าเลย โดนตีเสมอไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม อยู่ๆเกมก็หลุดเฉยเลยอ่ะ
Game plan has gone out of the window after that
เอาใหม่ เอาใหม่ ถ้าแพ้นี่อายเขาเลยนะเนี่ย
side use their advantage in the second half. Here's Van Dijk.
อ้าว เนี่ย มันเป็นซะอย่างนี้ครับ
Throw taken long.
เฮ้ย มันสาดขึ้นหน้าอย่างเดียวเลยว่ะ
It's a throw in.
อยู่ๆโดนตีเสมอเฉยเอาดีละ เฮ้ย มันเปิดขึ้นมาด้านหน้าอย่างเดียวเลยวะโอ้โห อย่าทำอย่างนี้ทั้งเกมเลยยังไงวะ
Throw in here. So this player will come off and a new one will take to the pitch.
มาดิ มาดิ
Forward. He got that pass all wrong. That's not like him at all. It's Messi with the ball.
เฮ้ยจริงๆเลยเชียว
Challenge.
เฮ้ยไม่แน่ละไม่แน่ละอย่าประมาทมัน อย่าประมาทมัน
This game, they need to shut out the opposition.
เฮ้ยโดนยิงครับ 3-2เอาแล้วประมาทไม่ได้แล้ว
Gave the goalkeeper no chance
อะไรของกูเนี่ย
This player really knows how to hit them from distance. Class goal. That strike was off target. The ref has to do something.
แป๊บนึงนะผมขอตั้งใจเล่นก่อน
Behind, and they'll need to get something here with this attack. Well read. Ah, good passing on display.
ไม่บอลก็ไม่ออกให้หน่อยเลยเว้ย แพ้นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป
Teammate. Ronaldo.
ไม่เข้าว่ะ
Save. Oh,
โอ้ได้ใบแดงตอนนี้ทำอะไรได้
it's a straight red. He's off. Can he take charge and change the game?
เออ3-3ครับใช้เทคนิคการยิงฟรีคิกนะครับ เพิ่งสอนไปคลิปที่แล้วนะ อยู่ๆจะแพ้เฉยเลยอะ มันจะสาดบอลอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
Will both teams take that, or will one of them go for the win?
พูดไปมันก็เล่นเก่งอยู่นะ
Comte, another great tackle.
เออครองบอลไม่ได้เลยว่ะ
He shoots.
ไม่ชนะก็ต้องเสมอให้ได้ก่อนนะครับ
He's put some power behind it.
เสี่ยวจริงๆลูกเตะมุมเนี่ย
Oh, he did really well there.
ไม่ฟาวให้หน่อยเหรอวะ สต็อปอีกนะครับ น่าเบื่อว่าจะหมดเวลาอยู่แล้วอะ ประมาทไปหน่อยนะครับเมื่อกี้นะ โอ้โหชักช้าว่ะ
We're going to have plenty of stoppage time. 5 minutes in fact.
He attempts a long pass.
ลูกนี้ว่ายังไงลูกนี้ว่ายังไงฟึบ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 โอ้โหไม่ผ่านนะครับ เสียดายจังเลย
Here's his chance.
โอ้โหโล่งๆยังยิงไม่เข้านะครับ อะไรกันครับเนี่ยฮาแลนด์เป็นไรไม่รู้นะครับมันยิงไม่ค่อยคมนะครับ ปึ๊บ แต่หม่งคมครับผม แต่มันหม่งคมครับ4-3ก็เรียบร้อยสิครับแบบนี้นะครับ นึกว่าจะแพ้ซะแล้วนะครับ
Great performance by both teams.
นัดที่2ก็ชนะ4-3นะครับ แหมเกือบแพ้นะครับเมื่อกี้นะ ได้เพชรมา แชมป์48เพชรนะครับ แล้วก็ได้ XP เพิ่มขึ้นมา 1,680 นะครับ มาลุยเกมที่3ต่อนะครับ เดี๋ยวขอรักษาพยาบาลแป๊บหนึ่งนะ อยากได้อยู่นะแต่เต็มทีมแล้วอ่ะ มาลุยนัดที่3ต่อเลยครับ Love you เขามาด้วยแผน 4-4-2 นะ
They're both strong teams, but who will come away
เขาเป็นคนไทยหรือเปล่าวะลืมดูธงชาตินะเมื่อกี้นะ มาลุยกันเลยครับ
Let's get going with today's game. He's got the ball at his feet.
ปึ๊บ หลุดไหมลูกนี้หลุดไหมปึ๊บปะปะอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหจุดโทษครับ เริ่มมาได้สวยครับได้จุดโทษนะ ยิงไม่เข้าครับ <laughs> อะไรวะเนี่ย
I'm looking forward to seeing that great save again.
เอาลูกเตะมุมก็ได้วะ ปึ๊บ ปึ๊บ นึกว่าเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้นะแหมเสียดายจริงๆเลยเชียว มีโอกาสขึ้นนำนะครับแต่ทำไม่ได้เองนะครับ
He's headed the ball forward. Well cut out.
เสียดายโอกาสจังเลย
And he stayed on
แต่บอลแรกไม่ดีนะครับเมสซี่นะ
Lovely passing here.
Headed forward.
อื้อหือ
Knight with the tackle.
ตัดบอลได้ตลอดเลยไว้กองหลังเนี่ย อ้าวชิปละชิปละหลุดครับ
Lovely passing here. He dribbles the ball forward. Diaz tackles.
เสียเตะมุมครับ เอาแล้วเริ่มตึงแล้ว
Whipped in.
โอ้ก็เรียบร้อยสิครับโดนขึ้นนำแล้วครับหนึ่งลูกครับ
Thoroughly.
ซาร่าเป็นคนยิงนะครับอ้าวนี่ไงเจอคนกวนตีนละดูภาพช้าครับ จัดไป
Here's Van Dijk.
ขอตั้งใจเล่นแป๊บหนึ่งนะครับ
He's got the goal in his sights. Off the post.
เฮ้ย อะไรวะ โล่งๆยิงไม่เข้านะครับโง่มาก
Mbappe.
โดนสวนคืนครับ 2ลูกเลยนะครับ
Haaland And he's clear of the defence. Oh, it's in.
โอ้โหงานเข้าครับ โรนัลโดโล่งๆยิงไม่เข้า งงมาก
Let's start again. How will that change things?
โอกาสทองกว่าจะได้นะครับ
Salah.
งงมากยิงไม่เข้านะเมื่อกี้นะ โอ้ทำอะไรวะเนี่ย ครึ่งแรกโดนนำ2ลูกครับ ครึ่งหลังว่าไงมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เวลามันนานเหลือเกินเนาะหนึ่งนาที
Is fully in control. It's 2-0.
เอาไงดีวะเนี่ย
The second half gets underway with one team.
อยู่ๆโดนขึ้นนำ2ลูกนะครับไม่น่าติดเล่นเลย ถ่วงเวลาเรียบร้อยเลยครับผม ล้ำหน้าอีก
Definite offside there, no question at all. He loves to run with the ball.
โอ้โหโดน3ลูกครับ
He's scored a brace.
น่าจะจบแล้วแหละ
A great goal there. Here's how he found
โอ้โหบอลไม่เป็นใจเลยนะครับ โอ้ยจะสต็อปอะไรนักหนาวะ
It's going to be a double substitution today.
Completed the pass. Casemiro with a run. Perfectly executed.
กองหลังเขาตัดได้หมดเลยนะ ปึ๊บ
Really good possession here.
เขาสวนกลับแต่ละทีนี่ได้ลุ้นตลอดเลยนะครับ
Passed inside.
ดูดิ ทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมดนะ
Here's Ronaldo. Put it on.
โอ้โห หลุดอีกแล้วครับ เป็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
Surely now.
เรียบร้อยครับ โดนยิงไป4ลูกครับ
It's just one after the other for this team. The manager will be.
ดูภาพช้าอีก
Will this double substitution change the complexion of the game?
โอ้โห
A long distance pass.
เนี่ยการแตะบอลน่ะ
Driving forward and tackled well by Varane.
หนี ยากมากเลยนะครับ มันโชว์ใหญ่เลยทีนี้
Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now. It's Ronaldo.
ดูดิ ติดขัดไปหมดเลยนะครับ
They're controlling the play with ease.
โดนต่อ บอลละ โดนถ่วงเวลาไปเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ
They're so comfortable in possession. Good pass the keeper. It's only a consolation, but he'll be pleased with that goal. Ball is up and new players coming on.
เห็นไหมครับ ต่อให้เก่งขนาดไหนมันก็ยังมีคนเก่งกว่าเรานะ ครับ
Got it all wrong there. A
มันยิงเข้าประตูตัวเองเล่นแล้วครับ
To feel sorry for him there. It's every player's worst nightmare to put the ball into his own net.
แพ้ก็คือแพ้ครับ ต้องยอมรับ
Here's Varane. Alexander Arnold with the tackle.
เราก็ไม่ชนะ ไม่สามารถชนะใครได้ทุกครั้งไปนะครับ
Back of the net. Surely that'll go down as an
บอลเข้าทางมันหมดเลยนะเนี่ย มันหยามเรายิงเข้าประตูตัวเองด้วย
And as the game, it finishes
ก็แพ้ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
thriller.
ชนะ2แพ้1นะครับ คลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับผม โอ้แพ้ได้แบบ เจ็บใจมากเลยนะครับ แหมทั้งๆที่ตัวเองมีโอกาสยิงขึ้นนำก่อนแต่ทำไม่ได้นะครับ อันนี้คือผมโง่เองนะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม